สวัสดีครับ คุณเคยประสบปัญหาแอร์ไม่เย็นกันบ้างไหมครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการล้างแอร์เบื้องต้นนะครับ เพื่อทำให้แอร์ของเราเนี่ย เย็นขึ้นนิดหน่อยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเปิดฝาแอร์ออกนะครับ รบกวนเปิดอย่างระมัดระวังนะครับ เพื่อทำให้แอร์ของเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายหรือพลาสติกแตกหักนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะเอากรองแอร์ออกนะครับ รบกวนออกอย่างช้าๆระมัดระวังนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับตาข่ายของกรองแอร์นะครับ พร้อมตรวจเช็คสภาพกรองแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ปิดฝาแอร์ให้เรียบร้อยครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะเอากรองแอร์เนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ รบกวนล้างจากด้านในนะครับ ฝุ่นจะได้ออกครับ แล้วก็ข้อระมัดระวังในตอนล้างนะครับ อย่าให้น้ำโดนขานะครับ ไม่งั้นมันจะเย็นอะจี้ ว่าไปนั่น เราควรล้างทั้งสองนะครับ ไม่ใช่ล้างแค่อันเดียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแอร์เราจะไม่สมบูรณ์นะครับ ฮ่าฮ่า อย่าลืมนะครับ อย่าให้น้ำโดนขานะครับ ผมเตือนแล้วนะ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะเอากรองแอร์เนี่ยมาซับน้ำนะครับ ซับให้แห้งหมาดๆนะครับด้วยผ้า เบาๆมือด้วยนะครับ เดี๋ยวตะข่ายจะเสียหายนะครับ แล้วก็อย่าลืมซับทั้งสองแผ่นนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ผมเตือนแล้วนะ นี่ เราก็จะเอาอีกแผ่นเนี่ยมาซับด้วยเช่นกันนะครับ ซับหมาดๆนะครับ ให้พอแห้ง เบาๆมือนะครับ เดี๋ยวตะข่ายจะเสียหายนะครับ ผมเตือนแล้วนะ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะเอากรองแอร์เนี่ยมาเป่านะครับ เป่าด้วยไดร์เป่าผมที่เรามีเนี่ยแหละครับ หาได้ง่าย เป่าให้ทั่วนะครับ เป่าให้แห้งเลย ใช้ความร้อนปานกลางนะครับ เป่า เป่าทั่วไปเป่า นั่นแหละ เป่า ทำดีมาก ทำดีมาก เป่า นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ เป่านะฮะ เป่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้องเป่าให้ทั่วทั้งสองอันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแอร์เราเนี่ยจะไม่สมบูรณ์นะครับ ผมเตือนแล้วนะ เป่า เป่าเข้าไป เป่า นั่นแหละครับ ทำตามผมนะครับ เป่า เป่า หนึ่ง สอง เป่า หนึ่ง สอง เป่า เอ้ย เป่า เป่า เข้าไปนะครับ เป่า เป่า อย่างนั้นแหละครับ เป่าให้แห้งนะครับ ระวังนิ้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนอะไรแบบผม แล้วมันจะร้อนนะครับ ผมเตือนแล้วนะ ขั้นต่อไปนะครับเราก็จะเอากรองแอร์เนี่ยใส่กลับเข้าไป โดยเปิดฝาแอร์ให้ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวพลาสติกจะเสียหายนะครับ การเอากรองแอร์ใส่กลับเข้าไปเนี่ยก็ควรจะใส่กลับเข้าไปตรงร่องนะครับเบาๆมือด้วยนะครับ เดี๋ยวพลาสติกเสียหาย แล้วก็ จับดีๆ ให้มันตรงร่องดีๆไม่ให้มีการหลุดตรวจเช็คดีๆนะครับ จะได้คงทน แล้วก็เอาอีกอันเนี่ยก็ใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เพื่อความเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ